อาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับได้แบบ อาจารย์อ้อนได้กินข้าวเช้าหรือยังครับเนี่ย
ผมไม่กินครับผมกินฝรั่งกินผลไม้แทน
โอ้เป็นคนเมืองนอกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มันหิวจริงๆก็คว้าอะไรได้ก็กินไปก่อน
ไม่กินฝรั่งเนี่ยกินคนเมืองนอกดิกินฝรั่ง
ไม่ใช่ ฝรั่งแปลว่า
เนี่ยคนเมืองนอกมาอีกแล้วเนี่ยคนต่างต่างบ้านก็มานี่คนเมืองนอกมาอีกแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่เอ
อยู่ประเทศไหนเนี่ย
เอธิโอเปียหรืออะไรครับ
อยู่ประเทศ
หือประเทศไทยเองนี่
โอ้เขาพูด
เป็นเป็นเชื้อสายมาทางไหนของเราเนี่ยพ่อแม่
ไทยหมด
มีเชื้อแขกเชื้ออะไรไหมหรือต่างประเทศไหม
ไม่
ไม่มีเลยใช่ไหม
อันนี้ผมอันนี้ผมยังไม่ตัดครับเนี่ยผมยังไม่ตัด
ไม่แน่นะเราไม่ได้ถามกันหรือเปล่า นี่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ครับเขาเรียกทรงอะไรนะทรงผมอันนี้
จะตัดจะตัดตรงอะไรจะเอาบนไว้ยาวหรือจะเอา
พอรู้ไหม
อ๋อ
ล่างสั้น
อ๋อหลางสัน บุญกับสัน
ล่างสั้นบนสั้น
อ้าวสั้นหมดเลยแต่ไม่ถึง
คือ
skinhead ใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะมันจะเป็นทรงอะไรอ่ะอาจารย์อ้อนถ้าอย่างนี้อาจารย์
มีเบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์ห้าเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่ง
ทรง
ทรงเก้าแปดเจ็ด
ถ้าถ้าเกิดเป็นทรงห้าหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
เจ็ด หรือแปดเงี้ยเอาแค่แปดถ้าเก้าผมว่ามันจะยาวไปหรือเปล่าเรื่อง
ได้ครับ ไม่ยาวครับพอดีครับ
อ่าอย่างนั้นอาจารย์อ้อน
สมมุติว่าเรา
วัดอะไรก่อน
เราอ่านโมเดลเนี่ยคือแปดนะครับเนี่ยยังยังยังยาวอยู่เห็นไหมครับ
อ่าแปดนะ
เอาแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ แปดเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งอ่านี่ทรงนี้นะครับผม
เออทรงมันทรงมันทรงมันเป็นอย่างนั้น
ครับจัดไป
จัดไปดูนะครับ แปด
ใส่เบอร์แปดก่อนเลยนะครับ
ครับใส่เบอร์แปด
ไล่เบอร์มาตามที่พูดเลยนะเบอร์นี้มันจะเป็นนี่เลย
ครับ ไล่เบอร์เลยครับ
ไล่เบอร์มาเลย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกล็อกเบอร์ให้ได้ก่อนถ้าเราล็อกเบอร์ไม่ได้เนี่ยจะเสียนี่ได้แล้วครับ
ล็อกได้ไหม อ่าล็อกได้แล้วนะครับผม
แปดนะครับ
แปดอ่ะจำไว้ให้ดีนะครับเบอร์แปด
ดูนะครับ
ทำยังไงก่อนเบอร์แปด
เบอร์แปดผมเคยสาธิตแล้วครั้งหนึ่งว่า
ตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับสาธิตมา
เมื่อวานก่อนนี่แหละ
อ๋อเมื่อวานที่แล้วนะเบอร์แปดเนาะ
ครับดูนะครับนั่งตรงๆนะครับนั่งเก้าสิบองศานั่งตัวตรงยืดอกยกไหล่
ครับ สมัยนี้เขาเรียกว่าสังคมก้มหน้าคนทุกคนจะก้มหน้า
วิธี วิธีวางแผนนะครับ
ครับ
คือลองดูก่อนวอร์มดูก่อนทำให้คมอย่างนี้
วางแผนนี่วางแผนทำอะไรอาจารย์นนท์
วางแผนว่าจะใส่ไปในรูปไหนเบอร์แปดเนี่ย
มันหลายแผนนะการวางแผนเนี่ย
นี่หนึ่ง
จะไปทำอะไรแผนน่ะ
อีกแผนหนึ่งอ่ะเอาสาวเข้าห้องอีกแผนนี้เอาตัดผมนะครับดูนะครับแผนตัดผม
อ่า อ่า อ่าแผนตัดผมนะครับเบอร์แปดทำไงเบอร์แปด
เบอร์แปดนะครับแปด ห้ามไถแนบตรงนี้ก่อนนะ
ห้ามเลยนะ
วอร์มดู วอร์มดูก่อนแล้วก็ปื๊ดไปเลย
อ่าวอร์มวอร์ม
นี่ทรงแปดเจ็ด สี่สามสองหนึ่ง
ครับ
ชื่อทรง
ชื่อทรงนะครับ
แปดเจ็ดสี่สามสองหนึ่ง
ครับ
ดูนะครับดูวิธีทำ
นับเลขย้อนเลยเนาะ
ครับนับเลขย้อน
นับเลขถอยหลังไปเลยว่ากันง่ายๆ
แปดเจ็ดสี่สามสองหนึ่ง ดูนะครับอันนี้แปดนะครับที่ถ่ายอยู่นี่เบอร์แปด
เบอร์แปด
ถ่ายให้ดูคักๆเลยข้างหน้าเนี่ยมามาถ่ายข้างหน้าให้คักๆเลยให้
ครับ อ่า
ให้เขาดูชัดๆเลยว่าเบอร์แปดก็ทำอย่างนี้
แต่ด้านหน้าเราปล่อยๆนิดนึง
อ่าไป
เราไปไถช่วงตรงกลาง
ด้านหน้าไม่ต้องไปแนบอย่างนี้
ครับ
คือต้องปล่อยๆนิดนึง
ปล่อยๆก็คือถากๆไปนิดนึงอะเนาะเหมือนกับการถาก
ใช่ครับผมต้องเอาอย่างนั้นแหละนั่นดู
ครับ การถาก
เบอร์แปดนะครับนี่
เบอร์แปดอ่าเบอร์แปด
เฉพาะข้างบนนะเบอร์แปดนี่ ใช้เฉพาะข้างบน
ข้างๆนี่แหละข้างๆไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ
ข้างเป็นเจ็ด ไม่ต้องไปยุ่งเขาเลย
เราไม่ต้องไปยุ่งเลยอ่าเดี๋ยวมันปวดหัวมัน
เบอร์เบอร์เจ็ดมันจะมาทำ
เสียเซลล์เสียสมอง
ครับ ครับ
เราใช้เบอร์แปดจัดเข้าไปอย่างนี้เลย
จัดเข้าไปอย่างนี้เลยข้างบนนี่ปืด
ครับ
ปืดเราเอาจนว่าเบอร์แปดมันทำหน้าที่ไม่ได้แล้วเราถึงเลิก
ครับอย่าเผลอนะครับเริ่มจะสอยข้างหน้าออกหรือเปล่าเนี่ย
อ่า สอยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เพราะมันเป็นเบอร์แปดนะ
มันเป็นเบอร์แปดใช่ไหม
อืมเพราะมันเป็นเบอร์แปดสอยก็ได้สอยก็ได้
อืมอืม
โดยไม่ต้องใช้กรรไกรเลย
สอยก็ได้ สอยแบบสอยพริกสอยมะเขือสอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าสอยมะขามเทศอย่างเงี้ย
อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าสอยสวนสวน
นะครับ
สอยเออ
สอยสวนนะครับอันนี้สอยสวน
เบอร์แปดถอดออกครับ
อ่าเบอร์แปดถอดออกนะครับเบอร์แปดใช้เบอร์อะไรต่อ
ครับ เรามาดูเบอร์เจ็ด
ใช้เบอร์เจ็ดนะครับตามที่บอกเลยครับ ใช้เบอร์เจ็ดนะครับ
เบอร์เจ็ดนะครับเราต้องหาให้ได้เบอร์เจ็ดจริงๆนี่
อ่าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดจริงนะครับอ่าเบอร์เจ็ด
ดูนะครับเบอร์เจ็ด แล้วก็ปิดสวิตช์ก่อน แล้วเราก็ใส่
ตอนถือทำไมไม่ปิดก่อนครับอาจารย์อ้น
ปึ๊บ
ครับ
ความเร็วของเรากับความต้องการ
ความเร็วกับความใจร้อนของอาจารย์อ้อน
ครับ มันมากกว่าคนอื่น
ครับมันรวดเร็วมากเลยครับมันรวดเร็ว
ทีนี้เรามาดูเบอร์เจ็ดนะครับจับให้ตึง
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเอาข้างข้างอย่างเดียวเนาะ
ข้างอย่างเดียว
ข้างบนเราไม่ยุ่ง
ข้างก็เอาขนาดนี้รอบหัวเลย
อ่ารอบหัวเหมือนขนาดตัดเด็กนักเรียนใช่ไหมทรงนักเรียน
ใช่ครับขนาดมานั้นเลยครับ
อ่าประมาณขอบ
ครับ
ขอบกะโหลกของหัวของเด็กนักเรียนน่ะที่เป็นทรงเด็กนักเรียน
ครับผม นี่ครับแล้วก็เอามือแตะแตะผมให้เข้าไปในฟันปัตเตอร์เลียน
ครับ ครับต้องใช้มือแตะเนาะ
ถ้าไม่แตะมันจะ
ใช้อย่างอื่นแตะได้ไหมล่ะอาจารย์อ้อน
ก็น่าจะได้
ถ้าไม่ใช่มือ
น่าจะได้คือ
เอาอะไรแตะได้ล่ะเอาเท้าเอาอะไรแตะได้ไหมล่ะ
ถ้าเรามุดเราถือหวีอยู่
ฮะเนี่ยนายแบบขำแล้วเนี่ยเอาเท้าแตะกันมาเป็นเรื่องเลยนะอาจารย์อ้อนเนี่ย
เอาถ้าเอาหวีแตะ
เอาหวีเอาเอาหวีแตะอ่า
ก็ได้แต่มันไม่ทันใจ
ไม่ถ้าใจเอาใช้มือเอา
อืม
ใช้มือเอามือซองมันจะได้รวดเร็วใช่ไหม
แล้วก็ไถมานี่ไถมารอบเลยนะครับเนี่ย
อ่าหายไปเลยครับหายไปเลย
ไม่ต้องไปกลัวมันเสียไม่ต้องไปกลัวมันด่าง
เพราะไม่ใช่หัวเรา
มันเป็นหัวที่เขามาให้เราตัด
จริงไหมดีไหมอย่างเงี้ยช่างพูดอย่างเงี้ยน่าโดนตืบไหมมีทีมงานรับจ้างตืบแน่นอนอยู่นู่นนะ เอาไหมจ้างไหม
ไม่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 
ไม่นะครับไม่
แล้วดูนะฮะดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะดูนะเบอร์เจ็ดนะดูนะดูไปเรื่อยๆดูนะ
อ่าฟังอ่าเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ยังอยู่ที่เบอร์เจ็ดอยู่นะครับ
ยังอยู่ที่เบอร์เจ็ด
แปดแล้วก็เจ็ด
เพราะผมเขานี่อยากโศกอยากหยอง
ไม่ได้อยากโศกก็หยิกเลยแหละครับอันนี้ไม่ได้อยากโศก
อืมผมหยิกนะต้องระบุเลยนะ
ครับเป็นผมหยิกเลยนะครับผม
อืม หยิกหยองเลย
จริงๆ จริงๆน้องเขาน่าจะมี นุ่นอยู่ฮอนโนลูลูหรือเปล่าอยู่ประเทศฮอนโนลูลูป่ะ
เคยไหมพ่อพ่อแม่ไปผสมพันธุ์กับคนประเทศนั้นใช่ไหมนาย
ไม่ใช่เขาอยู่นู่น
อ๋อ
เขาอยู่นู่นแล้วเขาเป็นคนที่นู่นมาเลยฮอนโนลูลู
โอ้เอาเป็นคนหูรู
ผมก็ไม่รู้เราอยู่ที่ไหนฮอนโนลูลู
แต่เขาว่าไปนายมึงอย่าไปเชื่อเชื่อเชื่อคนสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์เขาเป็นอย่างนั้น
ครับ <laughs> อาจารย์อ้อนยังไม่รู้จักเลยมันอยู่ไหนสารระบบของ
โคโดลูลูยังไม่รู้เลยอืม
ของโลก ฮอนโนลูลู
ประเทศกำลังสั่งไว้เลย
น่ประเทศฮอนโนลูลูใช่ไหมโอ้ยนี่รู้จักอีกเนี่ยฮอนโนลูลู
จ้างก็ บ่รู้ว่า
อ่าฮอนโนลูลูกำลังศึกษาอยู่นี่ฮอนโนลูลู อาจารย์อ้อนเบอร์เจ็ดนะครับอยู่ที่เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดอยู่ที่เบอร์เจ็ดอยู่ครับ
อยู่ที่เบอร์เจ็ดนะครับ
จับสายไฟให้ด้วย
ครับอยู่ที่เบอร์เจ็ด
สายไฟไม่มาเลย
เดี๋ยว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 
ห้านะครับ
เบอร์หกแล้วครับเบอร์หก
เบอร์หกมันข้ามไปหน่อยหนึ่งเพราะผมมันสั้นแล้ว
เบอร์ เบอร์หกอย่างนี้กับแปดเจ็ดหก
ครับ
สี่สามสอง
ครับได้ถือว่า
แล้วมีหนึ่งไหมมันจะมีหนึ่งไหมครับไหม
ใช่ ข้ามได้เพราะเราก็อ้างเป็นเบอร์ห้าเป็นเบอร์หกก็ได้มันถ้ามาเอาเบอร์หกมันก็เก็บไม่ถูก
ครับข้ามเบอร์ อ่า ครับ เบอร์ห้าหรือเบอร์อะไรตอนนี้
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งครับนี่
อ่าสี่สามสอง
สองอันนี้เหลือสองอยู่ครับนี่
อันนี้ใช้เบอร์สองนะครับ
ครับใช้เบอร์สอง
เบอร์เบอร์ห้าบ้าเหอะก็เรียบร้อยไปเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็เบอร์สอง
ไปแล้วครับไปแล้วอืม เบอร์สองไถอย่างนี้
จัดเบอร์สองเลยทีนี้ก็เริ่มสั้นไปเรื่อยๆครับ
ดูนะครับ ครับ เราไล่ตามเบอร์มาแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไล่ตามเบอร์มานะครับ ครับ
อันนี้เบอร์สองอยู่ครับนะ
เพราะเราเล่นเลขเราใช้เลขอาราบิกและเลขไทยครับที่ไล่มา
เลขเลขอาราบิก
เลขอาราบิกนะครับผมเราเป็นสากลเลยใช่ไหม
ครับถ้าเลขไทยถ้าเป็นเลขไทยนี่เขาจะเขียนยากครับ
เขียนยาก
ครับแล้วมันก็จะไปกอดกันแน่น
ไม่รู้อ่ะบางคนก็จะเขียนไม่ได้แล้วนะตอนนี้
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าจะเขียนยากแต่สวยงามนะความสวยงามนี่สวยงามมากเลยนะครับผม
ครับ
สวยงามมากเลย
ไม่ต้องได้หยุดหรอกครับถ้าถ้ามันไหลอย่างนี้เขาโชว์มาหมดเลย
ครับ
หนีต้องหนีไปเลยหนีต้องหนีให้ไกลเลยหนีรัดแต่ผมอ่ะเนาะ
อืม ไม่เป็นไรครับยังไงก็ไม่เป็นไรก็ตัดไปก่อน
คือผมก็เบื่องานทันทีจะหนีเอาของปิดทางไว้แล้วกลัวเขามา
อืมเอาดินปิดเอาไว้ใช่ไหมอ่านี่น้องๆมากันแล้วนี่อีกสองคนนะครับ
เอาดินปิดไว้ ครับ
น้องๆมาอีกสองคน
ไปไลฟ์สดอย่างนี้เขาตามตลอดเลย
ครับ อ่าเบอร์สองนะครับเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ปัตเตอร์เลียนก็พังไปตัวนึง มันก็ไม่ได้อย่างใจฮะ เห็นไหมครับ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งครับต่อไป
เบอร์หนึ่งนะครับ
ใช้เบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งมา
ข้างบนพอแล้วเด้อข้างบนข้างบนนั่น
ดูนะครับ ข้างบนพอแล้วไม่เอาข้างบนไม่ตัดแล้วครับ
ข้างบนพอแล้วนะครับไม่นั่นแล้วตัดข้างล่างแล้วทีนี้
ครับ
ตัดข้างล่าง
เบอร์หนึ่งนี่คือเราจะเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับนิดเดียวเนาะ
เราตกแต่งนิดเดียวอย่างนี้ปึ๊บเนี่ย
อ่าตกแต่งขนนิดเดียวแล้วก็เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว
ครับอย่างนี้ นี่ ทีนี้พอเราใช้เบอร์หนึ่งมารอบหัวนะครับ ดูนะครับ
ครับ
พอเราเบอร์หนึ่งเสร็จถอดเบอร์หนึ่งออกศูนย์จุดศูนย์
เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์
ครับ ศูนย์จุดศูนย์แล้วมันกึบอย่างนี้ครับเนี่ย
ศูนย์จุดศูนย์ก็มีด้วยนะมันก็เป็นเบอร์ศูนย์นั่นมั้ง
มีครับก็ก็นี่ครับ
มันต่ำกว่าเบอร์ศูนย์อีกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับดูนะครับที่การที่มันต่ำกว่าเบอร์ศูนย์เนี่ยมันจะห่างอยู่
มันไม่น่ามีต่ำกว่าเบอร์ศูนย์แล้วมั้งมันน่ามันจะเป็นลบศูนย์เลยอะไรเงี้ยแหละ
ถ้าเบอร์ คือถ้าถ้าบอกให้คนรู้อ่ะถ้าเรามันถ้ามันเลยเบอร์ศูนย์มันจะกัดหนัง
ครับ อ่า
ครับ
ครับ เป็นเบอร์ศูนย์
ถ้าศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่กัดหนัง
อ๋อศูนย์จุดหนึ่ง
อืมถ้าเราถ้าเราใส่เบอร์
ศูนย์จุดหนึ่งมันก็เป็นลบนั่นแหละกลายเป็นลบแล้วใช่ไหม
ถ้าเป็นลบคือมันต้องไปเข้าเนื้อเลย
อืมเอาผมก็ไม่รู้แล้วครับอันนี้สารระบบใครรู้ก็แนะนำกันมานะครับผม
ครับ ครับ ถ้าเอาเสมอเอาเลยไปไม่ได้ถ้าเป็นลบลบหนึ่งลบสองไม่ได้
มันจะมีศูนย์มีศูนย์จุดหนึ่งมีลบศูนย์ลบหนึ่งลบสองหรือเปล่า
นั่น ถ้าลบศูนย์ลบหนึ่งนะกัดเนื้อเลย
นะ
ฟันมันไปเสมอเสมอกับฟันล่างเลย
อ๋อฟันฟันมันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมมันอยู่ที่ฟัน
ครับมันจะไปกัดเนื้อเขา ต้องเอาศูนย์อย่างเดียวศูนย์จุดหนึ่งก็ยังพอวิดวิดอยู่นิดนึง
อืม ครับ อ่ายังพอได้อยู่เนาะอันนี้ยังพอได้อยู่
อ่า ครับนี่ดูวิธี
ครับ
ดูนะครับเนี่ย ให้เป็นเหลี่ยมสวยๆอย่างนี้ครับ
อืม
ดูด้านหลังเนี่ยดูนะครับ
ดูด้านหลังก็เป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยม
ทำอย่างนี้ อืม เขาเรียกทรงแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับ
จะเรียกเป็นทรงอื่นก็เรียกไปให้เขาเรียกไปเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันแหละครับมันอาจจะเรียกยากเรียกยากแล้วคนก็จะเวลามาตัดจะบอกยังไงใช่ไหมเวลา อา ตัวเล็กมาตัดจะบอกว่ายังไงทีนี้เอาทรงนี้บอกไง
ถ้าเราเป็นช่างเราต้องใช้ว่าผมหยิกหยองต้องใช้แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่าอันนี้ช่างเขาเถอะแล้ว
อ่า
ตามใจฉัน
นั่นเห็นไหมครับ
ทรงนี้คือทรงตามใจช่างนะครับ
ครับผม
ช่างจะอ่านเกมเอาเนาะ
ครับผม
ตามใจช่าง
อันนั้นถูกต้องครับผม เสร็จแล้วครับ
ครับมาร้านนี้ก็ตามใจช่างอ่าแนะนำของดีหน่อย
แนะนำของดีนิดนึงครับ
ครับแนะนำกัน
มีดโกน Gillette London Bridge ผลิตจากสหรัฐอเมริกากล่องสีส้ม
อืม
ชุบพรีเมียมอย่างดีบวกโฟมด้วยราคากล่องละ
อันนี้แบรนด์จากอเมริกานี้แน่นอนเลยนะครับยิเลต
กล่องละร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็เช่นเดียวกันสองร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทครับผม
ครับประมาณแล้วแต่สถานที่ ครับ สั่งซื้อได้ตาม ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับผมจะมีไลน์นะครับมีไลน์
ครับ
อ่าครับก็กันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันดูกันกัน
ดูนะครับวิธีการก็ดู ครับดูการกันครับ
เดี๋ยวจะได้มาสรุปกัน ให้ดูนิดนึงเพราะว่าเห็นกันบ่อยแล้ว
ให้ดูนิดนึงครับ เวลาเรากันนี่ดึกดึกเราก็ทำอย่างนี้แหละครับนี่
อ่าอันนี้ยังไง
เหลี่ยมโค้งเหลี่ยมโค้ง
อืม
ผมจะสวยไม่สวยตัดผมเราสิกันบอนี่แหละครับต้องกันให้สวยนะครับ
อืม
ตัดผมแล้วสิกันบอ ทีนี้เขาถามว่าไอ้สิกันบอนี่มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพูดถ้าผู้หญิงพูดเขาก็บอกว่าสิกันก็กันที่เอาก็เอาว่าสันว่าภาษาอีสานครับ
อาจารย์อ้อนนี่ชักเริ่มแล้วนะอาจารย์อ้อนถามจริง
ไม่เริ่มครับไม่เริ่มครับ ก็มีภาษาปากเขาว่าอย่างนั้นจริงๆ
ครับ ความคิดของอาจารย์อ้อนจะไปด้านลบหรือด้านบวกครับถามจริง
ไม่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 มีไม่มีสิกันบอนี่ภาษาอีสานครับ
ผมอยู่วัดอยู่วานะอยู่ใกล้กับวัดอาจารย์อ้อนก็อยู่ใกล้กับวัดกับวา
สิกันผมบอนั่นแหละครับสิกันผมบอครับตัดผมแล้วสิกันผมบอพอกันแล้วมันสวยนะครับนี่ดู
อืม อืม
เห็นไหมครับ นะมันสวยแล้วโค้งเห็นไหม
อ่าโค้งอ่าโค้งก็สวยครับ
นิดนึงสังคม โกนเบาๆแค่แค่ขนอ่อนนี่ขูดออกให้หมดเลยนี่
เอาขนอ่อนขูดนะครับ ต้องดึงไหมอันนี้ต้องดึง
นี่ขูดขนอ่อน ไม่ต้องดึงแต่หนังแต่หนังให้เขานั่งตรงๆ
อันนี้แตะแตะด้านล่างเนาะเราเอาแตะด้านล่าง
อ่า แตะด้านล่างให้เขานั่งตรงๆ
ครับค่อยๆไล่ไล่
แล้วก็ขูดขูดขูดนี่พวกขนอ่อนนี่ขูดหมดเลยครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน
อ่าขูดอย่างนี้นะครับ ครับ
ครับพักไว้ก่อน
นิดนึง
นิดนึงดูนะฮะ อืม
ขูดมาอย่างนี้นะครับผม
ขูดมาอย่างนี้เพื่อที่ให้หาฉากอย่างที่เคยบอกอะ
มุมฉากเนาะ
หามุมฉากเขา
สี่เหลี่ยมมุมฉาก
เอ่อ หาองศานั่นแหละ องศา
องศา หาฉากหาองศา
หัวคนเรามันกลม หัวคนเรามันกลม ให้เขาคิดตามนิดนึงอ่ะเอ้าถ้าจะทำตามแต่อาจารย์อ้อนหลายก็ไม่ดีหรอกเนาะ
อ่าคิดตามนะ ครับครับเดี๋ยวมาสรุป
คิดเอาเองบ้าง ดูนะฮะพอเราพอเราพอเราได้ขอบนี้นะ
วิธีการ อืม
เราได้ขอบนี้ในแนวเดียวกันเขาบอกให้กันหน้าเป็นให้เสมอให้ด้วยเราก็ดึงขอบนี้มา
ครับ
ดึงขอบนี้มา ดึงขอบนี้มาเพื่อที่เขาจะให้หน้าผากเขานี่เสมอกัน เห็นไหมครับ นี่ ดึงมาเนี่ย ดึงอย่างนี้ อืมดึงมาแล้วมาจับเหลี่ยมตรงนี้นิดนึงนะ มันก็จะได้ฉากของเขา
จับเหลี่ยมไม่ใช่จับเสี้ยมเนาะ
ถ้าจับเหลี่ยมไม่จับเสี้ยมก็อันเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ทำปูนกับทำผมเสร็จเสร็จแล้วครับทีนี้
อันเดียวกันใช่ไหมจับเสี้ยม <laughs> จับเสี้ยม
ตรงผมนี่เสร็จแล้วครับเนี่ย
อืม
สรุปดูให้เขาดู
ครับ
สรุปว่านี่ภาพด้านหน้าให้ดูจนสดจนจบเลยสี่สามเอ้ยแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่า โอเคนี่ครับ
ครับ
สรุปแล้วนะ
นี่หันหน้ามาอ้าวเสร็จแล้วครับ
อ่าทรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ